ไพ่ The Sun นี่เขาบอกได้ใบนี้ดี ไพ่ The World โอ้เขาบอกว่ายิ่งดีอุ้ย อันนี้ The Lover เขาบอกถ้าได้ใบนี้จะมีคู่ อือหือ เอ้า สวัสดีครับผู้ชมครับกำลังศึกษา ไพ่ยิปซีอยู่พอดีครับเพราะว่าวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับหมอดูไพ่ยิปซีคนดังที่มีฉายาว่าต้องจิตติดจรวดครับ แล้วหมอดูครับมาเกี่ยวอะไรกับธันยเดชกดไลค์ครับ บอกได้เลยว่าไม่เกี่ยวครับนะฮะแต่ว่ามันมีที่มาที่ไปครับเพราะว่าถ้าพูดถึงหมอดูนะครับกับเรื่องของฟุตบอลเนี่ยก็ย้อนกลับไปก็ฟุตบอลโลก สองพันสิบ จำปลาหมึกพอลได้ไหมครับโอ้โหตอนนั้นก็เจ้านี่ครับทำนายแม่นซะจนหลายคนอยากจะไปเลี้ยงที่บ้านครับหรือว่าปลายปีที่ผ่านมานะครับมีหมอดูเปรูก็ทำนายว่าบราซิลจะเป็นแชมป์โลกปี สองพันสิบสี่ หรือกระทั่ง Bloomberg Sport นะครับก็มีการวิเคราะห์ด้วยระบบคอมพิวเตอร์วิเคราะห์ประมวลผลออกมาว่าเชลซีครับจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ แหมก็จะเห็นได้ว่ามีทั้งปลาหมึกมีทั้งหมอดูมีทั้งคอมพิวเตอร์พยากรณ์นะครับแต่ว่าวันนี้ครับธันยเดชกดไลค์จะพาคุณผู้ชมไปพบกับหมอดูที่ดูดวงจากไพ่ยิปซีแล้วก็ได้รับการขนานนามว่าดูดวงได้เร็วที่สุดในโลกนะครับแหมฉายาต้องจิตติดจรวดซะด้วยครับเมื่อเร็วขนาดนี้ในช่วงนี้แถมฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ยกำลังเปิดฤดูกาลครับขณะที่ฟุตบอลอังกฤษก็กำลังเข้มข้นทีเดียวครับไปดูหมอดูรายนี้ครับหมอต้องจิตติดจรวดว่าจะทำนายความเป็นไปในวงการลูกหนังทั้งไทยและเทศอย่างไรบ้างครับ สำหรับหมอต้องจิตติดจรวดนะครับถือว่าเป็นนักพยากรณ์โชคชะตาราศีนะครับที่ใช้วิธีอ่านคำทำนายจากไพ่ยิปซีครับที่ผ่านมาก็มีผลงานส่วนตัวทางซูเปอร์บันเทิงทรูวิชั่นช่อง เจ็ดสิบ นะครับส่วนในการทำนายผลฟุตบอลก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะทำนายเฉพาะเกมนัดสำคัญรอบชิงหรือว่ารอบรองนะครับในเกม เอฟ เอ คัพหรือว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ถือว่าได้รับความนิยมจากแฟนบอลอย่างล้นหลามเหมือนกันครับวันนี้ครับผมจะยิงคำถามไปยัง สี่ ทีม Big Four ในไทยพรีเมียร์ลีกรวมไปถึงทีมลุ้นแชมป์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเริ่มคำถามแรกครับไปดูทีมที่มีสีแดงเป็นสีนำโชคในไทยพรีเมียร์ลีกว่าหมอต้องจะได้ไพ่ใบไหนและจะทำนายว่าอย่างไรครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละสีนะฮะ
ครับ
นะฮะเมื่อกี้คุณถามเรื่องสีแดงก่อนนะครับ
สีแดงก่อนนะ
ผมต้องบอกกันว่าครับว่าเข้าใจว่าได้ตัวนักเตะมาใหม่เยอะ แล้วเป็นระดับระดับ
อืม
big big เพราะฉะนั้นเนี่ยเดอะสตาร์มีโอกาสที่จะขึ้นมาติด top three หรือ top four
ครับ
ของเมืองไทยแน่นอนเดอะสตาร์นี่คือไพ่แห่งความสำเร็จของสีแดง ผมคิดว่าเขามาน่ากลัว
อืม
มากด้วยนะฮะไม่น่ากลัวธรรมดาน่ากลัวมาก
เมืองทองอยู่ในเตโก โก อยู่ในเตโก รวมพลัง
ก็ทราบคำทำนายของทีมสีแดงกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปต่อกันที่คำทำนายจากหมอต้องของทีมสีน้ำเงินกันบ้างครับว่าจะได้ไพ่ใบไหนครับ
แล้วพวกเราจะเชียร์ใคร
น้ำเงินนะครับโอ้โห น้ำเงินนี่มีโอกาสใกล้เคียงหรือเบียดสีแดงได้แชมป์เลย
อื
อันนี้ผมกล้าพูดว่าอาจจะได้แชมป์เลยเพราะได้
ม แล้วฮะ
ไพ่ตัวนี้คือไพ่ผู้มีอำนาจหรือ The Emperor
ครับ
เป็นไพ่สูงสุดในสำรับผมแล้วแต่เดอะสตาร์ไพ่สีแดงก็เป็นไพ่ที่ศักดิ์ศรีเท่ากัน
โอ้โห ศักดิ์ศรีเท่ากันไม่เป็นรอง
นั่นคือเป็นเขาเรียกถ้าภาษาไพ่เรียกว่าเป็นไพ่ major เป็นไพ่ใหญ่
อืม ครับ
ถ้าได้ The Sun อีกตัวหนึ่งนี่คือไพ่แบบสูสีกันเลยแต่ว่านี่เราเราสีน้ำเงินเนี่ย มีโอกาสได้แชมป์
อืม
มากกว่าสีแดงนิดนึง
เอาแล้ว
นิดเดียว
แล้วพวกเราจะเชียร์ใคร แล้วพวกคุณจะเชียร์ใคร แล้วพวกเราจะเป็นใคร แล้วพวกเราจะเชียร์ใคร
สองสีผ่านไปครับสำหรับสองทีมยักษ์ใหญ่ในไทยลีกครับไปต่อกันที่ทีมสีเขียวกันบ้างครับไปดูว่าหมอต้องจะทำนายว่าอย่างไรครับ
เพราะว่าเราคือเลือดบีจี
สีเขียวสองถ้วยก็คืออาจจะไปได้ถ้วยเล็ก นะครับหรือไปได้ถ้วยปลอบใจ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะได้ถึงสองถ้วยอาจจะเป็นบอลแมตช์อื่นแต่ว่าก็
อืม
ก็ไม่ไม่ได้เป็นถ้วยใหญ่
ครับ
ในระดับไทยพรีเมียร์ลีก
อืมไทยพรีเมียร์ลีกนี่อาจจะปล่อยสองสองสี
นะฮะ อาจจะ คือสู้คือไพ่ดูดีแต่ผลงานดีกว่าปีที่แล้วแต่สู้สองทีมนี้ไม่ได้
อ่า พอมาเจอสองอันนี้ อ่า
เพราะว่าเราคือเลือดบีจี
มาถึงทีมสุดท้ายของ Big Four ในไทยพรีเมียร์ลีกนะครับไปดูทีมที่มีสีฟ้าเป็นสีนำชัยกันบ้างครับ
เกิดมาเพื่อเป็นแชมป์เกิดมาเพื่อเป็นแชมป์ชลบุรี เอฟ ซี ชลบุรี เอฟ ซี ชลบุรีฟุตบอลคลับ
สีฟ้าเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหให้ดีเหมือนกัน Hermit หรือฤาษี เขาเป็นทีมที่แม้ว่าฤดูกาลนี้อาจจะเบียดแชมป์ลำบากหน่อยแต่ก็อยู่ติดอยู่ใน top four นะครับ
ครับ
แต่ว่าทีมของสีทีมนี้จะเป็นที่โจษจันแสดงว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์ในการสร้างตำนานอาจจะไม่ใช่เป็นทีมนี้โดยตรง นะฮะอาจจะเป็นทีมลูกๆทีมอื่นทีมเยาวชนทีมอะไรที่ไปสร้างตำนานให้กับประเทศไทยด้วยอ่ะ
อื
งั้นเป็นไปได้ที่ทีมสีนี้ถึงแม้จะไม่ได้เวทีใหญ่แต่เวทีย่อย
ม ครับ
จะได้อะไรที่มันคล้ายๆกับสีสีเขียวก็จะได้อะไรที่มันแบบเหมือนกับอื่นมาทดแทน
อืม
นะครับแล้วก็จะเป็นที่กล่าวขาน
เกิดมาเพื่อเป็นแชมป์เกิดมาเพื่อเป็นแชมป์ชลบุรี เอฟ ซี ชลบุรี เอฟ ซี ชลบุรีฟุตบอลคลับ
ฟังคำทำนายของหมอต้องจิตจากทีม Big Four ในไทยลีกนะครับเหมือนจะเห็นภาพว่าปีนี้ไทยลีกสนุกแน่นอนครับแต่ว่ายังไม่หมดครับผมจะยิงคำถามไปยังทีมลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษบ้างว่าเป็นอย่างไรนะครับไปเริ่มกันที่ทีมแรกครับปืนใหญ่อาร์เซน่อลทีมดังจากกรุงลอนดอนครับ
ผมผมมองอย่างนี้นะครับพอไพ่ใบนี้เจ็ดดาบขึ้นมาเนี่ยผมผมมองว่าแม้ว่าตอนนี้เขาเป็นจ่าฝูงแต่ผมว่ามีพลิกล็อก
ครับ
ปืนใหญ่อาร์เซนอลผมไม่มั่นใจว่าเขาจะได้เพราะว่าในในแมตช์ท้ายๆเนี่ย ผมว่ามันเฉือนอาจจะเฉือนกันแค่แต้มสองแต้มผมผมไม่มั่นใจในในเด็กรุ่นใหม่หมายความว่าอาจจะยังไม่นิ่งพอ
อืม ครับ
นะครับ ถ้าอาร์เซนอลยังมีตัวเก่าๆอย่าง ใครนะอย่างสมมุตินะยกตัวอย่างเทอรี่อองลี
ครับ
หรือว่าเออเป็นไนเจลวินเทอร์เบิร์สมมตินะสมมติ
โตเก่าตัวเก่าๆเลยอ่า
เก่าๆอย่างเงี้ยแบบคนที่มีอายุเยอะๆสักสามสิบกว่าอยู่ประคองทีมอย่างเงี้ย
ครับ
อาจจะดีแต่เนื่องความที่เป็นเด็กรุ่นใหม่แล้วมันก็เลยทำให้พอมันบีบหัวใจจี้เข้ามาเนี่ยผมว่าพลาดง่ายในแมตช์ท้ายๆ
อืม
แล้วในแมตช์ที่จะต้องเจอ Big Four ด้วยกันเองอย่างเงี้ยจะพลาด
ครับ
จะจะหักจะเรียกว่าจะฉีกแต้มกันเองเสมอหรืออะไรอย่างเงี้ยจะเป็น
อ่า
We were on the march with Arsen's army, with Tony, Martin, Nigel, and Lee. Come on, and Vive les Français.
ฟังคำทำนายแล้วแฟนอาร์เซนอลอย่าเพิ่งเสียใจไปครับโอกาสยังมีครับแต่ว่าไปดูคู่ปรับอาร์เซนอลอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างครับ
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นตาอยู่เลยนะฮะ
ครับ
ทีมนี้เป็นทีมที่มีโอกาสที่จะสอดแทรกในระหว่างในระหว่างขึ้นมาเป็นแชมป์ ซึ่งถ้าถามว่าถ้าสองทีมนี้ใครเป็นแชมป์ผมให้แมนซิตี้ดีกว่าอาร์เซนอลด้วยซ้ำ
อืม
นะฮะมีความแนวโน้มที่ดีกว่า
ครับ
นะฮะแต่ว่าไพ่ออกมายังไม่ได้ แบบ
ไม่ชัด
เป็นไม่ชัดว่าจะได้ชัดเจนนั่นแสดงว่ามันก็ใกล้เคียงกันใช่ไหมฮะ
ครับ
งั้นวันนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ผู้หลงตัวเองหมายความว่า The Fool ก็คือยังไม่แน่ไม่นอนแต่ว่าเป็นตาอยู่แต่อยู่แบบมามามากินง่ายๆก็เป็นไปได้ที่เขาจะมีปาฏิหาริย์แต่ว่าณวันนี้ไพ่ยังไม่ชัดก็แต่ว่าไพ่ดีกว่าอาร์เซนอล
อืม ไพ่หลงตัวเอง ครับ ยังไม่ชัดอีก ดีกว่าอาร์เซนอล
ผ่านไปแล้วสองทีมนะครับไปต่อกันที่อีกหนึ่งทีมที่หลายคนมองว่าเป็นตาอยู่กันบ้างอย่างเชลซีครับ
ทาวเวอร์เนี่ย ชื่อว่าเป็นอะไรที่ผลงานดีมากๆก็จริงแต่ว่าในนาทีสุดท้ายเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะเกิดปัญหาภายในทีมหรือไม่
ครับ
นะครับแล้วก็ในในในฤดูกาลนี้เนี่ยเราอาจจะเห็น คือผมไม่แน่ใจนะครับว่าเราอาจจะเห็น มูรินโญ่นะครับหรือว่ากับเจ้าของทีมหรือว่ากับนักเตะเนี่ยอาจจะต้องมีเคลียร์ปัญหาคาใจกันเล็กน้อยแต่ว่า
อื ม
ทาวเวอร์เนี่ย เขาไม่ได้มาแย่นะฮะหมายความว่าในปีหน้าเขาน่ากลัวแต่ปีนี้ผมว่าผมขอตัดเขาออกก่อนว่า
ครับ อ่า
วันนี้ยังไม่มีลุ้น
ครับ
We're gonna make this a blue day. We're gonna make this a blue day.
มาถึงทีมขวัญใจมหาชนครับอย่างลิเวอร์พูลครับมาเป็น finale ให้หมอต้องจิตได้ติดจรวดส่งท้ายครับ
When you walk through a storm, hold your head up high.
แต่ไม้เท้าคือแนวโน้มในการที่จะขึ้นไปเบียดกับแมนซิตี้ มีสูงเหมือนกันกับกับ
อืม
แมนซิตี้กับอาร์เซนอลคือจะมีสูง
อาร์เซนอล ขึ้นไปลุ้นแชมป์เลย
ลิเวอร์พูลเนี่ยก็จะเป็นตาอยู่อีกทีมหนึ่ง
ครับ
ที่ที่ถ้ามองในแง่ดีนะครับคือ เขาเจอทีมใหญ่ไปละแล้วเขาจะเขาถ้าเขาไม่พลาดเองเจอทีมเล็กนะฮะในขณะที่อาร์เซนอลหรือแมนซิตี้จะต้องไปเจอทีมใหญ่ด้วยกัน
ครับ อืม
แล้วถ้าเกิดว่าสมมุติว่าแต้มมันมันไม่ชนะกันล่ะมันได้หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม
ครับ
ลิเวอร์พูลอยู่ถ้าเกิดสมมุติว่าชนะไปเรื่อยๆเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้แบบเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยแต้มคือพูดง่ายๆว่าทีมใหญ่เนี่ยทำแต้มลงมาเท่าลิเวอร์พูลเองไม่ใช่ลิเวอร์พูลทำแต้มขึ้นไป
ครับ
คือเขาหั่นแต้มกันเองจนแต้มมันเบียดกันถ้าฉะนั้นลิเวอร์พูลจะเป็นหนึ่งในทีมที่เหมือนกับแมนซิตี้
อืม
คือเป็นตาอยู่ได้เหมือนกัน
Walk on through the rain, for your dreams be tossed and blown.
และทั้งหมดก็คือคำทำนายของหมอดูชาวไทยครับเจ้าของฉายาต้องจิตติดจรวดนะครับที่ทำนายโอกาสและความเป็นไปได้ของวงการลูกหนังจากไพ่ยิปซีซึ่งก็ต้องเรียนคุณผู้ชมนะครับว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพราะเรื่องของโชคดวงนั้นนะครับแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่ไม่สามารถพิสูจน์ทราบได้แต่ว่าหากมองอีกมุมหนึ่งนะครับก็เหมือนเป็นการเตือนให้กับแฟนบอลอย่างเราได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทครับ และสุดท้ายนะครับก็ต้องไม่ลืมว่าเรื่องของโชคชะตานั้นเป็นเรื่องหนึ่งครับแต่ว่าเรื่องของความพยายามและความมุ่งมั่นถือว่าสำคัญเหนือสิ่งอื่นครับเหมือนดังประโยคที่ว่าลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตนนะครับทิ้งท้ายเอาไว้สำหรับธันยเดชกดไลค์วันนี้พบกันใหม่ในวันพุธหน้าครับลาไปก่อนสวัสดีครับ